รางวัลองค์กรคนดี เป็นรางวัลที่จัดขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่บริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล เป็นที่ประจักษ์ในสังคม มีผู้นำองค์กรที่เป็นแบบอย่าง และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งในปีนี้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้รับเกียรติเข้ารับรางวัลดังกล่าวด้วยผลงานอันเป็นประจักษ์ในการสร้างระบบบริหารจัดการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสที่เป็นรูปธรรม และมีความต่อเนื่อง เพื่อสร้างคนดีในองค์กร ตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างการรับรู้ในองค์ความรู้ สร้างการตระหนักรู้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ให้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งสำเร็จผลด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในการนำพาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรคนดี สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในการเป็นคนดี คนเก่ง และคนกล้าของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ คือเสียงสะท้อนของผู้รับบริการ
การทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสมอภาค มีจรรยาบรรณ สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ เจ้าหน้าที่ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ไม่เคยเรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆจากสหกรณ์
มีความประทับใจในการบริการสะดวกรวดเร็วนะครับ แนะนำการทำบัญชีอย่างถูกต้องครับผม
ทางพี่ๆทีมงานสอบบัญชีนะคะ ได้ให้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดทำบัญชีและงบการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ การใช้โปรแกรมต่างๆ ก็จะมีทีม ไอ ที เข้ามาช่วยดูแลทันทีทำให้สหกรณ์ให้บริการสมาชิกได้ทันเวลา
ผมได้รับองค์ความรู้จากการทำบัญชีครัวเรือน บัญชีลดต้นทุนการประกอบอาชีพ จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ปทุมธานีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ ปัจจุบันนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ เราก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการประกอบอาชีพด้วยนะครับ เราก็ยังมีในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ในรูปแบบของการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่นะครับถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ และนำสิ่งดีๆนะครับ มาให้กับภาคประชาชนครับ
เดิมทีผมเป็นเกษตรกรที่ไม่ได้บันทึกข้อมูลในการลงทุนภาคเกษตร ไม่เข้าใจหลักการบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้อง เวลาลงข้อมูลก็จะอาศัยลงข้อมูลตามความเข้าใจของตัวเอง ต่อมานะครับมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามกรมตรวจบัญชี ท่านได้ลงพื้นที่มาให้คำแนะนำคำปรึกษาด้านการจัดทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายและบัญชีบัญชีฟาร์ม ทำให้เราสามารถนะครับนำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับในการวางแผนการผลิตได้อย่างดีเยี่ยม แล้วยังสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับตรงนี้นะครับ ไปต่อยอดขยายผลให้กับกลุ่มเกษตรกรและเครือข่ายเกษตรกรนะครับ ให้สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ จนเป็นนิสัยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
ใช่ค่ะ พอคุณบรรจงได้มาให้ความรู้เรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือน ทำให้เราสามารถรู้จักรายรับรายจ่ายของตัวเอง ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะ
เยี่ยม
ได้ร่วมงานกับกรมตรวจบัญชีมาตลอด สามสิบ กว่าปี ก็ถือว่าเป็นกรมอยู่กันแบบ กรมพี่กรมน้องนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเรามีการบูรณาการงานร่วมกัน โดยเฉพาะการทำงาน ในสถานการณ์ที่อาจจะมีความยากลำบาก อาจจะมีในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการบริหารการจัดการงานสหกรณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันก็คือเราต้องมา คุยกันมาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้ มีปัญหาเรามาคุยกันก่อนครับ คุยจากปัญหาที่เป็นปัญหาหนัก ปัญหาก็เบาบางลงมา ปัญหาที่เบาบางก็สามารถคลี่คลายได้ในทางที่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่สำคัญที่สุดก็คือส่งผลให้ผลผลิตของกรมเราทั้งสอง สามารถดำเนิน กิจการไปได้ด้วยดี แล้วก็มีความโปร่งใส ภายใต้หลักธรรมาภิบาลครับผม
การเป็นองค์กรคนดีนั้น หมายรวมถึงการเป็นคนดี คนเก่ง และคนกล้า กรมตรวจบัญชีสหกรณ์มุ่งเน้นให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศ รางวัลดังกล่าวนอกจากจะเป็นเกียรติและสร้างความภาคภูมิใจอย่างยิ่งแล้วยังเป็นเครื่องยืนยันถึงการทำหน้าที่ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ตลอดกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ในฐานะผู้ดูแลและรักษาผลประโยชน์ให้กับมวลสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด ต้องอาศัยทั้งความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ การเป็นคนกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง และการเป็นคนดีที่ตระหนักถึงการทำหน้าที่อย่างครบถ้วน กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการเงินและการบัญชี ให้แก่ขบวนการสหกรณ์ของประเทศไทย ขอขอบคุณคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วุฒิสภา ที่เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และขอขอบคุณผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ทุกระดับ ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เป็นองค์กรคนดีจึงนับเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่สร้างความภาคภูมิใจ รวมถึงเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่องค์กรและบุคลากรทุกคน ซึ่งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์จะรักษามาตรฐานที่ดีให้คงอยู่เช่นนี้ตลอดไป